เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหารกับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนกับวันเริ่มต้นของการทานอาหารเจกับเทศกาลกินเจนะคะจริงอยากจะให้คนไทยสนใจเรื่องของการดูแลสุขภาพ การทานอาหารที่ละเว้นเนื้อสัตว์ซึ่งย่อยยากกันบ้าง มีคอเลสเตอรอลสูงบ้างนะคะแล้วก็มีการปรุงที่มันนะหรือว่าละเว้นจากรู้สึก ไปเบียดเบียนสัตว์บ้างอะไรบ้างมันก็ทำให้จิตใจเรามีความสบายใจมากขึ้นการที่เราไม่ทานเนื้อสัตว์ก็หมายความว่าคนที่เขาจะฆ่าเพื่อมาขายก็จะลดจำนวนลงก็ทำให้เรามีความสบายใจมากขึ้นกับการทานเจในครั้งนี้นั่นเองนะคะสำหรับเมนูวันนี้ที่ร้าน Home Sweet Home จะเป็นพะแนงเห็ดเป่าฮื้อลูกพรุนโอ้โหมีหลายอย่างทั้งเห็ดเป่าฮื้อทั้งลูกพรุนแล้วก็มีเครื่องแกงพะแนงด้วยไม่รู้ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรและจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกรรมวิธีในการปรุงกันก่อนค่ะ
ร้าน Home Sweet Home ขอแนะนำเมนูเพื่อสุขภาพวันนี้นะคะ เป็นเมนูแบบไทยๆดั้งเดิมของเรา เมนูพะแนงเห็ดเป๋าฮื้อลูกพรุนค่ะ ส่วนประกอบหลักก็คือเห็ดเป๋าฮื้อ ซึ่งให้คุณค่าทางอาหารนี่ก็คือทดแทนโปรตีนได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกพรุนนี้เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะคะ ช่วยในเรื่องของการ ระบายท้องนะคะ การขับถ่ายนะคะ ผู้สูงอายุก็ทานเนี่ยก็ดีหรือใครมีปัญหานะคะ เรื่อง ท้องผูกอยู่นะคะ ทานลูกพรุนเนี่ยดีมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำพริกที่ร้านเรานะคะ พิถีพิถัน เพราะว่าร้าน Home Sweet Home ตำน้ำพริกเองนะคะ เราไม่ได้ใช้น้ำพริกสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งเสี่ยงต่ออาจจะมีเรื่องของวัตถุกันเสียนะคะ เราก็คัดเลือกวัตถุดิบเกษตรอินทรีย์นะคะ แล้วก็นำมาใช้ในการปรุง ซึ่งประกอบด้วยพริกแดงนะคะ พริกแดงใหญ่นะคะ แช่น้ำแล้วก็เอาเมล็ดออกนะคะ เอาพริกชี้ฟ้า เกลือใช้เกลือแกงนะคะ จากธรรมชาติแล้วก็ดีต่อสุขภาพ แล้วก็พริกไทยข่าตะไคร้ใบมะกรูด เสียงต้องหนักแน่นหน่อยนะคะ จริงตัวเห็ดก็มีความหวานอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วนะคะ หอมมากเลยเสร็จแล้วใช่ไหมคะป้าพิมพ์
ค่ะ
โขลกรวมกันนะคะแล้วก็เอาลงไปผัดแป๊บเดียวได้อาหารให้กับครอบครัวทาน นะคะน่าทานมาก
อ้ำอ้ำ อืม อร่อยจัง อืมเข้ากันลูกพรุนคล้ายๆคุณลูกเกด เพราะฉะนั้นมันจะ เปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็เค็มจากเครื่องแกงของ พะแนงรสชาติมันจะกลมกล่อมมากใครสนใจอยากมาทานอาหารเจอร่อยๆแบบนี้ก็มาที่ ร้าน Home Sweet Home Organic Cottage ได้นราธิวาสราชนครินทร์ซอยแปด พรุ่งนี้เรายังอยู่ร้านนี้ค่ะยังมีเมนูอีกอย่างน้อยสองวันที่เราจะนำเสนอในสัปดาห์แรกของเทศกาลกินเจนะคะจะเป็นอะไรติดตามวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันวันนี้ดิฉันสิริบุญณัฐพันธ์จะได้ทานต่อวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เมื่อสองผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์คุณภาพโคจรมาพบกัน จากสองประสบการณ์ จากสองวงการผู้ผลิตสื่อกับหลากหลายเรื่องราวสารพันที่อยู่ในกระแสความสนใจ และคุณอาจยังไม่เคยรู้ พบกันวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทางสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN ยี่สิบสี่